หาแนวเฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง ไปแล้ว
Bra då.
แดดฮ้อน
Den passar så inte faller omkull det där bara.
สิปลูกดอกไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งแน่ล่ะ งามอยู่ ดอกนี่งามอยู่ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่อากาศร้อนมาก พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปลูกดอกไม้แล้วไคซ่าสิพาไปรีวิววีซ่ายายเนาะพี่น้อง ตื่นเต้น อากาศร้อนแฮงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ดอกนี่ก็เริ่มบานจนสิอันนี้แล้ว บานหมดแล้วกะพ่อใหญ่อ้วนหดน้ำไป ตัวนี้ก็สิเอาไปปลูกอันนี้แหละพี่น้องเนี่ย บ่อนที่เฮ็ดมื้อนั้นแหละ ปีหน้าก็สิได้ดอกไม้งามๆพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นกุหลาบหินเด้อพี่น้อง
Vänta, vänta, vänta.
น่าจะเป็นกุหลาบหินเด้อพี่น้อง เอามาจากบ้านหมู่เท่านั้น ตอนนี้เพิ่นกะเกิดหลายแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นทนเด้นี่พี่น้อง ทนดินฟ้าอากาศหลาย
Oj.
เพิ่นเฮ็ดร่องปลูกดอกไม้ แล้วมักปลูกพ่อใหญ่อันนี้ <laughs> จักสิได้ผลบ่ได้ผลบ่ฮู้ ขอให้ฉันได้ปลูก <laughs>
Akta dig.
โอเค ไป
Ja, flytta dig.
อ่ะ ฉันสิไปทางพุ้น เธออ้อมมาทางนี้ เพิ่นว่า ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องกะให้ได้เฮ็ดอิหยังก๊อกๆแก๊กๆ เพิ่นกะมีความสุขแล้วเนาะ คนในวัยเกษียณ เพิ่นกะเฮ็ดเป็นวงกลมเพิ่นอย่างดีเด้อพี่น้อง บ่ต้องอิหยังหลาย แค่ได้เฮ็ดในสิ่งที่เขามักเนาะ เขากะมีความสุขแล้วพี่น้อง บ่จำเป็นต้องแก้วแหวนเงินทอง Färdig?
Nu är det färdigt. Bara plantera.
<laughs> เสร็จละไปว่าซั่นดอกไคซ่าถามเพิ่นเสร็จแล้วเพิ่นว่าอะไปโห้ยกันพี่น้อง
Man lägger ifrån den där nu.
กะสิมารีวิว อันว่าเอกสารตัวใดที่ว่าใช้เฮ็ดวีซ่าเยี่ยมเนาะพี่น้องเนาะ ที่ไคซ่าติดค้างไว้อยู่ว่าสิมารีวิวคร่าวๆเนาะ ก็มีตัวนี้แหละพี่น้อง ใบนี้สำหรับคนที่เชิญเนาะ เชิญญาติมาเยี่ยมนะพี่น้อง เราก็ต้องเข้าไปปริ้นเอาใบนี้เด้อพี่น้อง ใบนี่ ใบเชิญเนาะเขาเอิ้นนี่ ในนี่มันก็นี่ Inbjudan เนาะใบเชิญพี่น้องไคซ่าถ่ายอยู่ระเบียงบ้านจักสิเห็นชัดบ่พี่น้องก็ขอโทษเด้อนี่ เออ มันก็สิเป็นหน้าตาจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่หมายเลข มีหมายเลขบอกต้องเอาให้ตรงหมายเลขเด้อพี่น้อง 240011 เนาะ เฮาเข้าไปในนี่ล่ะพี่น้อง Migrationsverket นี่ Migrationsverket เนาะภาษาสวีเดนน่ะ เฮาก็เข้าไปเบิ่งว่าอันนี้มันสิมีบ่อนให้เฮาปริ้นอยู่พี่น้องเฮาก็เข้าไปปริ้นแล้วเอามากรอกอันอิหยังอันนี้ของเฮาเนาะรายละเอียดของเฮาพี่น้องคนเชิญน่ะเขาเอิ้นสำหรับคนเชิญเนาะก็มีอันนี้ใบแรกพี่น้องเตรียมแล้วก็ใบที่สองเนาะก็สิเป็น อันนี้ก็เป็นใบที่สองเด้อพี่น้องชื่อว่า Employment Certificate เนาะก็คือใบรับรองการทำงานของเฮาน่ะพี่น้องนี่ อันนี้ไคซ่าก็ขอมาไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วเนาะพี่น้อง เขาก็ระบุวันที่แต่ว่าเอกสารก็บ่ให้เก่าแรงเด้พี่น้อง นี่มันเป็นใบที่สองเนาะพี่น้องก็คือใบรับรองการทำงานของคนเชิญเนาะพี่น้องเนาะว่าเรามีรายได้เท่าใดที่สามารถสิแบบว่าการันตีญาติพี่น้องพ่อแม่เราได้บ่จั่งซี้นะพี่น้องเขาก็อยากณสถานทูตเขาก็ต้องการใบนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นใบที่สามเด้อพี่น้อง เขาเอิ้นว่า Personbevis เนาะพี่น้อง ใบที่สามที่คนเชิญต้องเตรียมเนาะ Personbevis นี่ก็เราเข้าไปปริ้นเอาใน Skatteverket ได้เด้อพี่น้องเด้อ ให้เขาไปปริ้นเอาในอินเทอร์เน็ตได้พี่น้องก็เข้าไปในเว็บไซต์ของตัวนี้แหละ Skatteverket แล้วก็เฮามันสิมีให้เลือกเด้อพี่น้องเฮาเขาสิถามว่าเฮาสิเอา Personbevis นี่ไปเฮ็ดอิหยัง เฮาไปเฮ็ดอัน ID card หรือเอาไปเฮ็ดอิหยังต่างๆ เขาก็สิถาม แต่ตัวนี้เฮาเอามา มันสิเขียนไว้ว่านี่ Inbjudan เนาะพี่น้อง เฮาก็เลือกเอาตัวนี้แหละว่าเฮาสิเอามาอันเป็นใบเชิญจั่งซี้เนาะพี่น้อง นี่ก็คือเอกสารใบที่ 3 เนาะพี่น้อง แล้วก็อันที่ 4 นี่ก็สิเป็นใบอันนี้แหละพี่น้อง ใบพาสปอร์ตเฮาเนาะ กะนั่นแหละพี่น้องที่คนเชิญต้องเตรียมเนาะพี่น้อง ก็มีนั่นแหละใบเชิญเนาะพี่น้อง ใบเชิญ inbjudan นะ หมายเลข 240011 เนาะพี่น้องนี่ ที่ไคซ่าแนะนำไปเบื้องต้นนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็ใบรับรองการทำงานของคนเชิญ แล้วก็ใบ personbevis ของคนเชิญเนาะพี่น้อง แล้วก็พาสปอร์ตก๊อปปี้ เฮาก็เตรียมมา เตรียมแล้วก็ในใบเชิญมันก็มีให้กรอกข้อมูลของคนเชิญแหละพี่น้อง เฮาก็กรอกเข้าไปให้เรียบร้อยทั้งหมด เตรียมเอกสารให้เขาแล้วก็ส่งไปให้เนาะ ก็ส่งไปให้แม่ แต่ของกรณีไคซ่านี่ ไคซ่ากรอกให้แม่หมด ใบขอวีซ่าก็กรอกพิเศษให้แม่นำเลย ก็คือเข้าไปซื้ออัน อิหยัง ประกันน่ะ ประกันเดินทางพี่น้อง ของบริษัทนี่ ไคซ่าเข้าไปอ่านในรีวิว คนรีวิวหลายเนาะพี่น้อง เขาใช้บริการของบริษัทนี่แหมพี่น้อง MSIG เพิ่นว่าดีเนาะ คนรีวิวหลายก็เลยเข้าไปหาเสิร์ชเบิ่ง ก็อ่านเบิ่ง มันก็โอเคดีอยู่พี่น้อง เขาบอกว่าเฮาซื้อทางออนไลน์ได้เนาะ แล้วก็อัน ถ้าวีซ่าบ่ผ่านเขาก็คืนเงินให้นำเนาะ บริษัท เอกสารทุกอย่างก็กรอกให้เพิ่นหมดเลยพี่น้อง ก็กรอกเสร็จก็ส่งไปให้เพิ่น ก็เพิ่นก็เอาไปยื่นเนาะพี่น้อง เขาเช็คตรวจสอบเบิ่งเอกสารหมดแล้วก็ เขาบอกว่าครบ ก็เอิ้นคุณยายไปสแกนนิ้วมือเนาะพี่น้อง แล้วก็ไคซ่าเขียนไปในใบนำเนาะว่า แม่มาเที่ยวก็มาหาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานเนาะ แล้วก็สิมา อันแม่วันเกิดแม่วันที่ 16 อันมิถุนาเนาะพี่น้อง ก็ว่าสิมา มาฉลองวันเกิดนำกันจั่งซี้นะ อันเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ถามหยังหลายเด้พี่น้อง เพิ่นถามแต่ว่าคุณยายเกิดวันที่เท่าไหร่ <laughs> ยายก็ตอบแต่ตรงอยู่เนาะ ตรงกับที่เฮาเขียนไปจั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ถามหลายดอก เจ้าหน้าที่ก็ว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณยายไปรอรับวีซ่าที่บ้านได้เลยนะครับ เพิ่นว่า ให้คุณยายไปสแกนนิ้วมือแล้วก็ เพิ่นบอกว่า 15 วันทำการเด้พี่น้อง แต่ว่าไคซ่ากะ น้องก็โทรไปถามเนาะ ว่าวันที่ 30 พี่น้อง ยื่นวันที่ 17 พฤษภา วันที่ 30 ก็เลยให้น้องโทรไปถามเบิ่งเนาะ เพราะว่าไคซ่าได้ทำการซื้อตั๋วแล้ว เพราะว่าคันไปซื้อจ่อๆ มันสิแพงเนาะพี่น้อง ก็เลยซื้อตั๋วล่วงหน้าไว้เลย เพราะเฮาคิดอยู่แล้วว่า เขาก็สิบ่มีเหตุผลหยังที่สิปฏิเสธบ่ให้แม่มาเยี่ยมลูกจั่งซี้ไงพี่น้อง คิดว่าแม่ก็ต้องได้วีซ่าอยู่แล้ว ก็เลยซื้อตั๋วล่วงหน้าไปเลย แต่ว่าแม่ฮอดวันที่ 30 แล้วเนาะ ก็ยังบ่ทันได้ข่าว เขาบ่ได้ส่งเมลอิหยังมา ก็เลยให้น้องโทรไปถามเบิ่งเนาะ เขาก็บอกว่า เออ เพิ่งผ่านไป 10 วันเองนะครับ เพิ่นว่า ต้อง 15 วันทำการนะ เพิ่นว่า ตอนแรกกะ เออ กะค่ะ เออ พอเขาบอกจั่งซั้นแล้วกะ เออ รอ พอไคซ่าซื้อตั๋วให้แม่วันที่ 6 เนาะพี่น้อง เดินทางมาฮอดสวีเดนน่ะวันที่ 6 ว่า เอ้า คันวีซ่ายายบ่ทันออก สิบ่ได้ไปเสียเงินเลื่อนตั๋วบ่ คิดในใจอยู่ พอช่วงบ่ายมา น้องส่งเมลมาบอกว่า เออ ได้รับเมลจากทางสถานทูตแล้ว เขาบอกว่าวีซ่าเสร็จสิ้นแล้ว เรากำลังทำการส่งพาสปอร์ตกลับไปให้คุณ เขาว่าจั่งซี้เนาะ เออ <laughs> กะมีความดีใจอยู่ว่า เอ้ย เรียบร้อยแล้ววีซ่า แต่ว่าเฮายังบ่ทันเห็นพาสปอร์ตเนาะพี่น้อง บัดทีนี้กะวันเสาร์ วันเสาร์พาสปอร์ตมาถึงเด้พี่น้อง มาถึงบ้านก็ส่ง EMS ถึงเร็วขนาด ก็คือว่าคุณยายเปิดพาสปอร์ตดูคือได้วีซ่าจ้า <laughs> ได้สแตมป์วีซ่าแล้ว เออ วันที่ 6 ก็เจอกันเนาะคุณยาย ขอบคุณเนาะพี่น้อง ทุกคนที่เข้ามาชมมาฟังนำกัน มาติดตาม อันไคซ่ามาแชร์รีวิวเฮ็ดวีซ่าเนาะพี่น้อง คันมีผู้ใดมักก็กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดเป็นกำลังใจให้ไคซ่าแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า